กราบสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Last Night และวันนี้เราก็มาเล่น Amogn Us กันอีกแล้วนะทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะสุ่มห้องอีกแล้วนะทุกคน เล่นกับเพื่อนอะมันสนุกเว้ย มันสนุกมากๆเลยนะถ้าเล่นกับเพื่อนนะเกมเนี้ย คือแต่เราไม่มีเพื่อนถึงสิบคนไงที่จะมาเล่นเกมนี้นะนะ เราก็เลยต้องไปสุ่มห้องเอา โอเค ไป ไม่เสียงเอ่ย ใส่เสื้อผ้าก่อน เอ้ย เราเป็นไอแดงอะดีแล้ว โอเค ใส่หมวกด้วย เอาเรากลายเป็นสีนี้ได้ไง เอาอย่าอย่าเอามีแต่คนออกอะ ยูฮู ชู โอ้เราไม่ได้เป็นอีกแล้ว แล้วคนออกเต็มไปหมดเลยคืออะไร ไป ได้เวลาทำ quest โอเค quest เราอยู่ห้องพยาบาล โอ้ย สีนั้นสวยอะมีรูปหัวจานด้วย โอ้ย คนเต็มเลยวะ สีอะไร สี สีดำ สีดำไม่ได้เป็น เฮ้ย แล้วทำไมสีเราเหมือนเพื่อนเลยวะ เฮ้ย เราสีดำนี่หว่า เพื่อนสีเทานี่หว่า ใช่ไหม ปากกาสีเทาก่อน อ๋อ นอนนอนนอน นอนนอนนอน รูดบัตร ปึ๊บ โอ้ ทีเดียวผ่านอะ สุด อ๋อ นอน โอเค ดาวน์โหลดไฟล์ โคตรช้านะทุกคน โอเค อะไรอะ ไปดาวน์โหลดไฟล์ห้องแอดมินก่อน ไอเนี่ยไอนี่เป็นคนดีนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันอยู่กับเรา ไอ สีดำ เอ้ย เราไม่ได้ดูเลยห้องเมื่อกี้ ห้องที่เราเข้ามานี่ เขามีกี่คนวะ impostor อ้าว ทำไมตายไวจัง ทำไมคือมันตายไวแท้ แล้วจะรู้ได้ไงอะ เหอเหมอเหมอเหมย เอ้าแล้วเพื่อนบ่นอะไรกันอะ สคริปต์ไปก่อนแล้วกัน ไอเนี่ยคนดีแน่นอนเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนสีเทาๆเนี่ยนะ เพราะว่า เราเห็นเขาสแกนนะ เขามี quest สแกน ไว้ใจได้ไว้ใจได้ แล้วเขาโหวตใครกันก็ไม่รู้นะ โอ้ ใครโดน ไม่มี ไป มุ่งหน้าทำ quest ต่อ เอาเพื่อนออกแล้วเหรอ ตายแล้วออกเลยอยู่ ไม่รอชม เอาออกอีกแล้ว อะไรกันนี่ นี่ทำยังไง อ๋อ เราต้องเลือกอันที่ไม่เหมือนคนอื่นปะใช่ไหม เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมา quest เราเหลือแค่สองอันนะ อืม ห้องห้องโน่นห้องโน่น ชอบวิ่งติดว่ะ โอเค รีบออกมาก่อนเดี๋ยวตาย <laughs> เดี๋ยวตาย ไปห้องนู้นต่อ อืม เอ้ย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  กลัวนะทุกคนไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น โอเคแล้วเหลือห้องนั้นอะอันเดียว อืมจ้าเอ๋ใครดูกล้องอยู่เอ่ย เอ้ามีคนออกอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปทำ quest เราให้เสร็จก่อนนะ อืม โอเค เสร็จแล้ว quest เรา ไปดูดิใครมันดูกล้องอยู่วะ อ๋อ โอเค เดินตามคนนี้เลย เดินตามคนนี้เลย คนนี้เป็นผู้บริสุทธิ์นะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้น่ะ โอเค เดินตามเลย สีเขียว สีแดง เฮ้ย ไม่มีการตายเลยเหรอวะ เอ้า ไอชมพูตายได้ไง อยู่ไหนน่ะ เมื่อกี้มีคนเดินตามชมพูใช่ปะไม่แน่ใจว่าเป็นสีอะไรวะ สีส้มหรือสีแดงนี่แหละ ไอแดงเว้ย เลดแน่นอนเว้ย มันเดินตามกันไปเลยเว้ย เมื่อกี้ใช่เห็นปะ เมื่อกี้มันเดินตามกันไปเลยเว้ย ใช่ไหม เราดูกล้องอยู่ไง เออ แต่เราเชื่อไอ้นี่นะ ไอ้สีเทาเทาเทาเนี่ยนะ เพราะว่าเขาสแกนให้เราดูเนาะ ไอ้แดงชัวร์เลยเว้ย เมื่อกี้แม่งเดินตามกันเลยอะไอ้แดงแม่งเดินตามไอ้ชมพูจ้อยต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 ้อยอ้าวชมพูตายเฉย แล้วใครมันไม่ยอมทำ quest วะเนี่ย แค่ทำ quest ก็ชนะแล้วปะเฮ้ยมันไม่มีใครเชื่อเลยอะไอ้แดงมันเป็น เห็นไหมไอ้แดงมันเป็นจริงๆ แย่แล้ว เราไม่มี quest แล้วอะทุกคน ใครออกวะ เออ ออกกัน เดี๋ยวเราก็ชนะแล้วนะ เออ เรียบร้อย สรุปใครเป็นวะ <laughs> เนี่ยนะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มีเพื่อนเล่นน่ะ มันก็จะประมาณนี้แหละ เราจะเล่นแบบเออ มันมันเหงาเงาอะเนาะ ก็ถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนเล่นถึงสิบคนเงี้ย ถือว่าโอเคเลยนะ กำลังดีเลย โอเค วันนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้นะทุกคน กับเกม Amogn Us นะ ก็มาเล่นให้ดูแหละ ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าไม่มีเพื่อนเล่นก็จะเงาเงาคุยคนเดียวเงาเงาอยู่อย่างนี้แหละ โอเค บ๊ายบาย